ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ และนี่คืองาน Grand Opening ค่ะกับยูเรนัสคลินิกในชื่อของเรากับเซ็นทรัลเชียงราย สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการขอบพระคุณโชว์สวยๆสีสันสดใสตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ด้านบนเวทีค่ะนะคะโอ้โห สุดยอดมากๆตอนนี้ตากล้องของเรานะคะ ทุกๆนะคะตากล้องเลยสามารถที่จะนะคะถ่ายภาพเก็บภาพบันทึกกันไว้ได้เลยนะคะวันนี้ก็โอ้โห สุดยิ่งใหญ่อลังการจริงๆค่ะกับยูเรนัสคลินิกนะคะ Grand Opening สาขาของเราแล้วก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณฟ้าใสประวิศยาดูอินค่ะนะคะคุณน้ำตาลชนิตาสนเสน่ห์คุณแพรวนิชค่ะเรืองทองแล้วก็คุณเฟิร์สหวังนะคะนั่งพักผ่อนค่ะเป็นด้านล่างเวทีแล้วก็คุณมุกดาด้วยนะคะ ตอนนี้ขอให้ สุดหล่อของเราเฉิดฉายอยู่บนเวที และขอเสียงกรี๊ดพร้อมไปกับสับรับฟัง บทเพลงของเขา นั่นก็คือคุณเข้มหัสวีร์
มันน่ารักและดีจังเลยอย่างนี้ เธอรู้ไหมเวลาที่เธอท้อ ยืนข้างฉันและก็ ตัวเธอเองแต่เรื่องราวผิดพลาดเข้ามาให้มีน้ำตา แต่จะหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ แต่รู้ไหมใจไม่มี แค่มีสายลม คือ ใจที่ลา เธอยังสวย ไม่มีใครที่อยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเองแต่เรื่องราวที่ผ่านเข้ามายังมีน้ำตาเท่านั้น แต่ปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวย
งดงามแบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอใจไม่มี แค่มีสายลม หากไม่ไหวมองไปบนท้องฟ้า
ให้ดอกไม้เป็นหนึ่งใจที่ลา แค่เธอไม่ต้องห่วง เธอยังสวยงาม และให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี แต่เรื่องไหนที่เธอในใจไม่มี แค่มีสายลม คือฉั
การสามสวยมาก
นให้ดอกไม้เป็นหนึ่งใจที่ลา แค่เธอไม่ต้อง
ตัวเข้ากันด้วยเนาะสองคนนั้นอะตัวเข้ากันเลย
เธอ
แล้วสนิทกันมาก
ยังสวยงาม
หัสวีกันหล่อเกิน
ร้องต่อเลย คุณร้องต่อเลยครับ
ไม่ใช่ที่มุกที่เรา เชิญมุกดาครับ
เราจะมา ในเวอร์ชั่นคนเดียว มาเลยค่ะ
เพลงอะไรอ่ะ อ๋อ
เขาให้มา
อืม
ขอบคุณค่ะ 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 สวัสดีค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆทีหนึ่งได้ไหม
เข้มมุกเข้มมุก
สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลอง ดีกว่า หวัง อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก รักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เจียม แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียรติแต่กายสักเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ว้ายขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณเข้มหัสวีร์แล้วก็คุณมุกดานรินทร์รักษ์ค่ะ แล้วก็ต้องนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะนางงามทั้งสี่ท่านตรงนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณฟ้าใสนะคะประวิสดาดูอินนะคะ คุณน้ำตาลชนิตาค่ะสนเสน่ห์นะคะ คุณพราวนิชนะคะเรื่องทอง และก็อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณฟ้าสว่างนั่นเองนะคะ เอาละค่ะนะคะ ก็เรียกว่าเป็นงาน grand opening ยิ่งใหญ่อลังการ เดี๋ยวเราจะให้อวยพรช่วงท้ายเลย แต่ว่าตอนนี้หลังจากร้องเพลงเสร็จแล้วมีอะไรอยากจะอู้สักนิดหนึ่งไหมคะ อู้ได้ไหม
ได้
อ่ะเอาเลยค่ะ คนใต้อู้เหนืออู้อู้เหนืออู้เหนือ
อ๋ออู้ ว่าอู้
อู้อู้กับเมืองอู้กับเมืองเจ้า
อู้ไม่ได้
อู้ไปได้
ตอนแรกคิดว่าอู้ให้กินน้ำเลย
อ๋อ อ่ะเอาไหมล่ะหิวน้ำไหมอู้อู้กินน้ำหน่อยเนาะอู้กินน้ำหน่อยอ่ะเดี๋ยวขอน้ำเสิร์ฟให้กับคุณมุกดาด้วยจ้าด้านนี้ละคะระหว่างที่เขาอู้กินน้ำอยู่
ครับ
คุณอยากจะอู้อะไรไหมคะ
ครับรอครับรอเอ๊ะ
อู้อะไรไหม เออ เออคุณต้องอู้นิดนึงมาเชียงราย
มาเชียงราย
อ่ะอู้อู้สักนิดนึง ได้ไหม
มันมีแต่คำไม่ดีในหัวผม
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ครับ
เออ ไม่ได้ด้วยออกอากาศไม่ได้ด้วย
ครับใช่ครับ
หรอมีใครอยากจะสอนคำดีๆ
ใช่ใช่ ก็
สักหนึ่งคำให้กับคุณเข้มไหมคะ เรียนเชิญค่ะ
ครับ
ท่านค่ะ อันนี้ทางห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเชียงรายเลยเจ้า เอาขออภัยค่ะ
อ๋อ
ท่านคนกรุงเทพมีใครเชียงรายไหมเจ้า
เอ้ย
เชียงราย
ที่นี่มีคนเชียงรายไหมครับ
เชียงราย เอาไม่มีหรอ นี่มาจากกรุงเทพหมดเลยเหรอคะไม่มีเดียว เราอยู่ในเชียงรายนะ
มาจากที่ไหนกันนะครับ
เร็ว สักคำหนึ่งคำหนึ่ง
ไม่มีคนเชียงรายเลย
นี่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 น้องผู้ชายยกมือ สักคำหนึ่งอยากจะสอนอะไรพี่เข้มลูกเอาคำดีๆนะ คำทักทาย
ขอคำน่ารักน่ารัก
น่ารัก ฮะ
ฮัก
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 ครับ
ฮักครับ
ฮัก
สั้นมากฮัก
ขอ
ฮักครับ
ฮักก็แปลว่ารักเนาะ
ยาวๆนี่
บ้านพี่ก็ฮักครับ มีคำใหม่ไหม
คำใหม่ไหมมีคำใหม่ไหมมีคำใหม่ไหม มีไหม
คนเชียงรายน่าฮักขนาดเจ้า
เย้ เขามาทีหลังเขาดื่มน้ำเสร็จเขาพูดได้เป็นประโยคเลยนะคุณยืนอยู่นานมากคุณได้สักคำสักกำหนึ่งไหม
อ๋อ โอ้
ไม่ได้
ไม่ดีครับไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ครับ
นะคะก็คือเขามีแต่คำที่ไม่สามารถออกอากาศได้เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะผมเคยผิดพลาดไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อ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 เป็นอะไร
ตอนนั้นผมไปลำปาง ผมก็บอกว่า
ใช่ใช่จำได้
มันมีคนสอนผม
จำได้
เขาบอกว่าคำทักทายภาคเหนือเนี่ย
แล้ว ใช่
เขาต้องพูดว่าป้อคิงหยัง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า
แล้วก็สกัมบอ
แปลว่า อะไรคะ
ถ้าเป็นคำแปลมันจะดูรุนแรงนะ
มันจะรุนแรงไปนิดนึง
อยากฟังไหม
ให้คนอื่นแปลก็ได้ค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าก็คือหอมปากหอมคอนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าเราก็อยากจะทักทายเนาะนะคะ
ครับ
FC ทั้งอยู่ที่นี่แล้วก็มาจากหลาย ๆ ที่ด้วยนะคะแต่ว่าเรามีของรางวัลมาแจกเป็นจ้องเป็นจ้อง
จ้อง
จ้องร่มร่มร่ม
ล่ม อ๋อเขาเรียกจ้องเหรอครับ
จ้อง จ้อง
อ๋อเรียกว่าจ้อง
จ้องใช่จ้อง
อ๋อ
ล่ม
จ้อง
จ้อง
ใช่จ้องนะคะแจกจ้องค่ะพร้อมลายเซ็นนะคะของ ลืมขอตัวเลขหน่อย2ตัวได้ไหมคะคนละ1ตัว0ถึง9ค่ะ
พูดเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะผม0ถึง9ลูก
9
9
28ครับเพิ่งออกไป
เลือกมาตัวเดียวเขาเอาเข้าแล้ว2 หรือ8
เอา 6ครับเลข6
6 6กับ9 9กับ6โอเคใครมีหน้าบัตร
ครับ
credit card ค่ะมีเลข6หรือว่าเลข9บนหน้าบัตร credit card รับร่มได้เลยยกเว้นนะคะ